สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับผมต้อมๆ คอมเป็นไร และวันนี้ครับเรากลับมากันในเกมเดิมอีกแล้วครับ ใน EP ที่ 10 กับเกม Ultimate Epic Battle Simulator 2 ครับ และในที่สุดเนี่ยก็สิ้นสุดการรอคอยของคุณผู้ชมครับ เพราะเราเนี่ย ได้ทำการนำนี่ครับ unit ในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 มาลงสนามสักที โอเคครับ ในกองแรกในนี่ครับ นี่ก็คือทหารของเยอรมนีครับคุณผู้ชมครับ ที่เขาเนี่ยถือปืนไรเฟิลครับเนี่ยเป็นปืนยาวยิงทีละนัดครับ และต่อไปครับแถวที่ 2 ต่อจากทหารเยอรมันครับก็คือทหารอเมริกันนั่นเองเขาเนี่ยถือปืนไม่ใช่ปืนไรเฟิลสิเขาเรียกปืนกลครับคุณผู้ชมครับ และเขาเนี่ยมีสีเสื้อที่อ่อนกว่าครับ และในแถวที่ 3 ครับนี่ครับทหารอเมริกันเช่นเดิมแต่ว่าปืนเนี่ยโหดกว่าเดิมคุณผู้ชมครับเป็นปืนลูกซองเรียกได้ว่าถ้าเกิดทหารเข้ามาเนี่ยยิงหน้าแหกครับ และในแถวสุดท้ายครับผมเนี่ยได้นำทหารปืนลูกซองมายืนประกบข้างกับรถถังเชอร์แมนนั่นเองครับนี่ฮะ รถถังเชอร์แมนเนี่ยโอ้โหมีประสิทธิภาพในการทำลายล้างสูงครับ และแน่นอนครับ ขนาด unit ที่เป็นฝ่ายป้องกันเนี่ยโอ้โหแล้วดูประสิทธิภาพการป้องกันครับ มีปืนทุกคนแบบนี้เนี่ยแล้วคนที่มาบุกเนี่ยจะต้องเก่งขนาดไหนคุณผู้ชม และทางฝั่งนู้นครับเป็นไงฮะนี่คือทหารที่เราเนี่ยจะทำการเอามาบุกเหล่าทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 ซึ่งแน่นอนครับ เราเนี่ยยังไงก็ไม่ทิ้งทหารนักรบในยุคกลางครับและในเว็บแรกครับเราได้ใส่นี่โอ้โห เฮ้ยถามจริง โอ้คุณเนี่ยจะใจคอทำด้วยอะไรครับ ให้เอาทหาร swordsman เนี่ยมารับลูกกระสุนปืนให้ตายเถอะ แล้วมันจะเอาอะไรไปรอดครับแต่ว่าคุณผู้ชมดูจำนวนครับผมเนี่ยเอาใส่ไว้เยอะมากมายครับ โหเรียกได้ว่า swordsman เนี่ยเรียกว่าเป็นเหยื่ออารมณ์อย่างแน่นอนครับและนี่ครับในแถวที่2เนี่ย ในรอบที่2เนี่ยผมได้ใส่ทหารอะไรนะ ทหารเปอร์เซียใช่ไหมทหารเปอร์เซียนั่นเองครับคุณผู้ชม ซึ่งทหารเปอร์เซียเนี่ยผมต้องบอกว่าเขาเนี่ยมีโล่กำบังครับไม่เหมือนกับ swordsman ด้านหน้าและในแถวถัดไปครับนี่ เขาเรียกว่าเป็น spearman ของกองทัพอียิปต์ครับที่เขาเนี่ยมีทั้งหอกแล้วก็โล่กำบังนั่นเองครับและในแถวถัดไปโอ้โหมารัวๆครับ เรียกได้ว่าเป็น warrior แห่งทหารอียิปต์นั่นเองครับ และโอ้โหคุณผู้ชมครับเราเนี่ยใส่โทมาด้วยครับนี่ครับจุด peak มันอยู่ที่โทครับดูจำนวนครับโอ้โหหลายสิบตัวครับและที่โหดที่สุด ในตอนนี้ก็คือนี่ครับ ทหารของโรมันครับซึ่งเขาเนี่ยมีเกราะที่หนาเตอะมากๆตามมาด้วยโอ้โหคาตะเภาครับคุณผู้ชมฮะเครื่องยิงหินสมัยโบราณนั่นเองต้องเอาไปสู้กับรถถังเชอร์แมนใช่ไหมใช่ และต่อมาคุณผู้ชมครับเป็นนี่ครับหน่วยโจมตีก็คือทหารสปาร์ตันของเรานั่นเองด้านหลังเนี่ยก็ยังใส่โทมาเพิ่มครับและที่ขาดไม่ได้นี่ครับ unit ใหม่แห่งเกมนี้ครับก็คือ Heavy Knight นั่นเองครับโอ้โหเรียกได้ว่า ใส่มามากมายขนาดนี้เอ้ายังไม่หมดอีกโอ้โหด้านหลังเนี่ยเราได้ใส่พลธนูเข้ามาร่วมแจมคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเขาเนี่ยจะน้อยใจฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับผมต้องบอกว่าทหารที่อยู่ด้านหน้าเนี่ย เป็นล้านโอ้โห พังพังไม่ใช่รถถังเชอร์แมนนะคอมกูเนี่ย เอาละครับคุณผู้ชมครับและเราเนี่ยรู้สึกว่าจะพร้อมแล้วครับ พร้อมสำหรับศึกสงครามที่จะทำการวัดไปเลยครับว่าทหารยุคใหม่กับทหารยุคกลางเนี่ยใครมันจะอยู่จะไปเอาละเจ้าซอสแมนพวกแกเนี่ย พร้อมจะไปตายกันหรือยังถ้าพร้อมแล้วเนี่ยลุยโอ้โห คุณผู้ชมครับและในทุ่งหญ้าเขียวขจีนี้เนี่ยจะเปลี่ยนเป็นทุ่งสังหารในเร็วๆนี้ครับคุณผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าต้องมีศพทหารนับแสนๆนายเนี่ยกองอยู่ที่ เนินทุ่งหญ้าแห่งนี้เป็นอย่างแน่นอนเอาละตอนนี้เนี่ยซอสแมนได้ทำการวิ่งเข้าไปครับแล้วรู้สึกว่าทางด้านของทหารเนี่ยยังไม่ยิงมาครับคุณผู้ชมครับ นับว่าเป็นเรื่องที่ดีครับที่เขายัง ยิงมา <laughs> โอ้ยิงมาแล้วครับคุณผู้ชมครับและนี่ครับซอสแมนเราเนี่ยยังคงวิ่งได้ยังไม่มีใครตายหรือเปล่าวะ วิ่งไปเลยเอ้ยไปวิ่ง นี่ครับแล้วตอนนี้เนี่ยทหารซอสแมนเราเนี่ยทำการวิ่งไปแล้วโอ้โหแล้วตอนนี้ตรงกลางคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมดูตรงกลางครับโอ้โหโดนยิงมาในแถวนี้เริ่มแหว่งแล้วครับเฮ้ย พวกแกเนี่ยทำใจแข็งๆไว้นะเฮ้ยอย่าเพิ่งรีบใจเสาะสิ วิ่งเข้าไปโอ้โหแล้วรู้สึกว่าจะอยู่ในระยะยิงของรถถังเชอร์แมนเป็นที่เรียบร้อยครับโอ้โหดูด้านหลังครับยิงมาตรงนี้เนี่ยโอ้โหทหารด้านหน้าเนี่ยแตกกระเจิงครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่านี่ฮะซอสแมนเราเนี่ยสู้ไม่ถอยครับวิ่งเข้าไปเฮ้ยพวกเอ็งอย่าช้าสิเฮ้ย วิ่งเข้าไปเฮ้ยทุกคนเร็วๆเอาแล้วคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยซอสแมนเราเนี่ยโอ้โหจะทำการถาโถมเข้ามาครับแล้วต้องมาลุ้นกันดูครับว่า ทหารซอสแมนเราเนี่ยจะวิ่งเข้าไปถึงแถวหน้าของทหาร เยอรมนีได้หรือไม่โอ้โหแล้วดูรถถังเชอร์แมนยิงมาโอ้โหกระจายโอ้โห ปิวไปเลยครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับใกล้ละใกล้ละเฮ้ยพวกแกวิ่งเข้าไปเร็วๆจะถึงอยู่แล้วเอาครับเรามาลุ้นกันดูครับว่า ทหารที่เอ้ยซอสแมนเข้าใกล้ละเข้าใกล้ละเรียบร้อยครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยทหารซอสแมนเราเนี่ย ด้านหน้าเนี่ยได้ทำการประชิดเฮ้ยแล้วประชิดพวกแกได้ฟันไหมเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าพอเข้ามาประชิดปุ๊บเนี่ยยังไม่ทันได้ง้างมือฟันครับคุณผู้ชมครับเขาได้ทำการเป็นลมเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วดูครับรถถังเชอร์แมนด้านหลังเนี่ยยิงเข้ามาแล้วโอ้โห แล้วตอนนี้คุณผู้ชมครับรู้สึกว่าซอสแมนเนี่ยจะตายหมดเป็นที่เรียบร้อยและในระลอกที่2เราเนี่ยมาถึงในด่านหน้าเรียบร้อยนั่นก็คือทหารเปอร์เซียนั่นเองดูครับ ทหารเปอร์เซียเนี่ยถือโล่วิ่งเข้ามาครับในการที่จะป้องกันปืนแต่ผมต้องบอกว่าโล่ของทหารเปอร์เซียเนี่ยมันจะไปสู้ปืนไรเฟิลของทหารเยอรมนีได้ยังไงเฮ้ยโอ้โหแล้วด้านข้างเข้ามาแบบนี้เฮ้ยพวกแก เร็วๆโอ้โหแล้วยิ่งช้าเท่าไหร่เนี่ยต้องบอกว่าจำนวนของทหารยุคกลางเนี่ยยิ่งร่อยหรอลงไปเท่านั้นครับโอ้โหแล้วดู แล้วผมต้องบอกว่าถึงแม้ว่าทหารเปอร์เซียเนี่ยจะเข้าประชิดได้อย่างสมบูรณ์แบบนะครับคุณผู้ชมครับแต่เขาเนี่ยทำ damage ไม่ได้แต่เราต้องมาลุ้นนี่เจ้าพวกโทพวกนี้เฮ้ยโทบอกเลยว่าตานี้เนี่ยพวกเองต้องเป็นพระเอกอย่างแน่นอน ในการที่จะเจาะทะลวงแถวของทหารเยอรมันเข้าไปพวกแกลุย นี่ครับคุณผู้ชมครับเราไปดูภาพมุมสูงครับโอ้โหแล้วจำนวนทหารยุคกลางด้านหลังเนี่ยเรียกได้ว่ายังเหลืออีกเยอะครับแล้วมาดูด้านขวาครับโอ้โหแล้วแนวด้านขวานี่ครับคุณผู้ชมครับ นำมาโดยทหารโอ้โหโทนั่นเองสุดยอดนี่นักล้วงของเราครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเนี่ยได้ติดตามผลงานของคลิปผมเนี่ยคุณผู้ชมจะรู้ว่าไอ้เจ้าพวกโทพวกนี้มันเป็นตัวแสบครับในการที่จะนี่ครับมาทำลายแถวแล้วก็ล้วงเข้าไปด้านหลังแบบนี้ครับเยี่ยมมากครับแล้วตอนนี้เนี่ยเรามาดูด้านหน้าครับคุณผู้ชมฮะโอ้โหก็ จะมีรู้สึกว่าทหารเปอร์เซียเฮ้ย ตายหมดแล้วเหรอ ใช่ไหมนี่คือทหารอียิปต์ครับคุณผู้ชมครับ ทหารอียิปต์เนี่ยเขามีโล่เหมือนกันครับแล้วก็ถือหอกมาด้วยครับ เรียกได้ว่าทหารยุคกลางเราเนี่ยหายไปถึง2แถวแล้วคุณผู้ชมครับแต่ว่า ทหารของสงครามโลกเนี่ยยังไม่หายเลยเฮ้ย เอาละครับคุณผู้ชมครับดูฮะตรงนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีนี่ครับพระเอกอีกคนหนึ่งของเราคือคาตาเพานั่นเองเราเนี่ยต้องฝากความหวังไว้กับเหล่าโทกับเหล่าคาตาเพาแล้วครับแบบนี้ฮะ แล้วมาถึงจุดนี้เนี่ยคุณผู้ชมคิดว่าใครครับจะเป็นฝ่ายชนะระหว่างทหารสมัยใหม่กับทหารในยุคกลางดูครับ คุณผู้ชมเนี่ยอย่าขี้โกงนะครับ ผมรู้ว่าคุณผู้ชมเนี่ยอาจจะคิดไว้ในใจนะครับแต่ว่าเราเนี่ยสามารถแบ่งปันได้ในคอมเมนต์ครับคุณผู้ชมครับเชียร์ใครเนี่ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยครับ เอาละและเราเนี่ยมาดูสงครามกันต่อครับนี่ครับ นี่คือทหารอเมริกันที่โอ้โหสู้กับเจ้าโทครับแล้วดูครับฟาดทีนึงเนี่ยทหารอเมริกันเนี่ยลอยไปเลยครับแล้ว ศึกทางด้านนู้นเป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้โหแล้วด้านหลังเนี่ยเรียกได้ว่ามืดฟ้ามัวดินครับคุณผู้ชมครับ ผมบอกเลยว่ารอบนี้เนี่ยผมใส่ทหารมาเป็นล้านตัวคุณผู้ชมครับโอ้โห แล้วตอนนี้เนี่ยแถวด้านหน้าของเรายังคงเป็นทหาร spearman ของอียิปต์อยู่ครับ เยี่ยมยอดมากครับแล้วสังเกตครับโอ้โหมีแต่กองซากศพที่เป็นเนินสูงขึ้นมาแล้วตรงนี้โอ้โหสุดยอด เฮ้ยแถวแรกของทหารเยอรมันเนี่ยจะแตกแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ครับโดนเจ้าพวกโทเนี่ย ทำลายล้างไปแบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้วโอ้โหแถวเนี่ยเริ่มมีแหว่ง เป็นหลุมๆครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะ รู้สึกว่าจะโดนทางด้านคาตาเพาของซ้ายมือเนี่ยยิงมาโอ้โหเป็นหลุมเป็นบ่อแล้วครับคุณผู้ชมครับ ดีมากเฮ้ยพวกแก แล้วตอนนี้เนี่ยโทกำลังเสริมเฮ้ย รู้สึกว่าทหารเนี่ยจะเปลี่ยนมือคุณผู้ชมครับรู้สึกว่าจะเป็นทหารของทางด้าน อียิปต์ warrior ครับที่โอ้โหเรียกได้ว่าถอดหมวกเอ้ยไม่ใช่ถอดหมวกที่ถอดเสื้อถอดเสื้อ เขาเนี่ยถอดเสื้อแล้วก็ใส่หมวกเหล็กมาคุณผู้ชมครับและในมือเนี่ยถือดาบแล้ววิ่งเข้ามาชาร์จแบบนี้ครับและตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกครับว่าทหารเยอรมนีเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าเกือบเกลี้ยงแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่โอ้โหแต่ว่าทางทหารยุคกลางเนี่ยเรียกได้ว่าโดน รถถังเชอร์แมนยิงกระจัดกระจายครับแล้วตรงนี้ครับเรามาดูที่กองซากศพครับนี่ครับเป็นแหล่งกบดานของเจ้าเหล่าคาตาเพาทั้งหลายนี่ฮะโอ้โห พวกเองเนี่ยเรียกได้ว่ายึดทำเลอ้าวพัง <laughs> พังเลยโดนรถถังเชอร์แมนยิงมาให้ตายเถอะ นี่ครับคุณผู้ชมครับแล้วตรงนี้เนี่ยท่ามกลางฝูงชนของทหารอะไรนะทหารโรมันสิ เป็นทหารนี่ครับ Heavy Knight ครับพยายามวิ่ง แหวกตรงกลางมาครับแล้ว ผมต้องบอกว่านี่คือหายนะของทหารยุคใหม่ครับเมื่อทหารโรมันเนี่ยเขาวิ่งถือโล่มาแบบนี้ครับ แล้วข้างหน้าถือโล่ข้างหลังถือดาบมามันจะเป็นยังไงครับคุณผู้ชมครับนี่ไง โอ้โหแล้วนักดาบ Heavy Knight เนี่ยเข้าประชิดทหารเยอรมันแล้วมาปืนก็ปืนไว้เจอดาบยาว2 เมตรเข้าไปเป็นไงล่ะ โอ้โหเรียกได้ว่าเราเนี่ยได้ทำการจัดชุดกองกำลัง combo มาอย่างดีคุณผู้ชมครับ โอ้โหแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ อย่าบอกนะว่าเฮ้ยพวกเองคือ archer ใช่ไหมโห archer ที่อยู่หลังสุดคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยเขาได้ทำการบุกเข้ามาทางด้านปีกขวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วมายืนอยู่ข้างๆกับ catapult ครับทำการระดมยิงโอ๊ยกระตุกเฮ้ยอย่าโหลดผีสิเฮ้ย นี่คุณผู้ชมครับดูครับโอ้โหแล้ว นักธนูเราเนี่ยพยายามวิ่งไปด้านหน้าครับที่จะเข้าถึงในระยะยิงให้ได้ครับแล้วตรงกลางครับผมต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยเป็นเขาเรียกว่าโอ้โหรวมมิตรครับคุณผู้ชมครับมีทั้งHeavy Knight ทั้ง ทหารโรมันครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้ครับคือสปาร์ตันเนี่ยรู้สึกว่าจะเข้ามารวมมิตรกันแล้วครับแล้วตอนนี้เนี่ยพยายาม ถาโถมเข้ามาหาทหารอเมริกันครับที่ถือปืนกลครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยเรียกได้ว่าทหารเยอรมนีเนี่ยที่ถือปืนไรเฟิลเนี่ยแตกหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับแล้วโอ้โหด้านนี้เนี่ยทหารโรมันเพียบครับ ทางด้านซ้ายมือครับนี่ โอ้โห ทหาร archer จำนวนหลายหมื่นหลายแสนนายครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วโดนเชอร์แมนยิงมากระจุยครับแบบนี้เฮ้ยโอ้โหอย่าขี้โกงสิเฮ้ยเอ็งเล่นรถถังยิงมาแล้วดูชั้นเนี่ยมีทั้งก้อนหินทั้งธนูคุณผู้ชมดูครับเฮ้ยแต่ว่าธนูทำไปเล่นไปครับคุณผู้ชมครับ เขาเนี่ยยิงไกลมากครับแล้วโอ้โหแล้วรถถังโดนหินยิงแบบนี้พังไหมล่ะพังไหมโอ้โหไม่พังครับถึกเกินคุณผู้ชมโอ้โห เราเนี่ยเอาทหารยุคกลางเนี่ยมาทรมานดูครับยิงทั้งหินทั้งลูกธนูมาครับแต่ฝั่งเขาเนี่ยยิงปืนลูกซองยิงปืนไรเฟิลสวนกลับไป โอ้โหนี่มันขี้โกงชัดๆให้ตายเถอะเอ้ยไม่เป็นไรเราเนี่ยมันลุ้นด้านหน้าดีกว่าครับด้านหลังเนี่ยโอ้โหมันช่างดูไร้อนาคตครับคุณผู้ชมครับ แต่ผมว่าคุณผู้ชมเนี่ยต้องมีใครแอบเชียร์ทหารยุคกลางบ้างแหละใช่ไหมโหเราเอามาเยอะขนาดนี้เนี่ยเราจะมาแพ้ได้ยังไงเฮ้ยโอ้โหโดนรถถังยิงมาทีเนี่ยตาย10-20 คนนี้แบบโอ้โห แทบจะสูญสิ้นความหวังครับคุณผู้ชมฮะ แต่คุณผู้ชมดูครับเราเนี่ยยังมีทหารเยอะไอทหารเยอรมันอะไรทหารโรมันถือโล่มาแบบนี้เนี่ยยังพอมีความหวังในการที่จะเป็นตัวแทงได้อยู่เฮ้ยแล้วตรงนี้เนี่ยใครฮะ Heavy Knight ใช่ไหมเฮ้ยพวกแกเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนี่ เรียกได้ว่าเป็นตัวล้วงอีกตัวหนึ่งครับคุณผู้ชมครับ เฮ้ยแต่ว่าเขาเนี่ยเป็นชุดเกราะหนักและเคลื่อนที่ได้ช้าแต่ไม่น่าเชื่อคุณผู้ชมครับว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะมาประชิดในแถวที่3ของทหารอเมริกันที่ถือลูกซองได้แบบนี้ เฮ้ยยอดเยี่ยมครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าในคลิปนี้เนี่ยผมอาจจะต้องเตือนคุณผู้ชมนิดนึงครับเพราะว่าโอ้โหดูแสงครับใครเนี่ยที่มีสายตาแล้วแพ้แสงแบบนี้ครับก็ แนะนำว่าอย่าเพ่งจอมากคุณผู้ชมครับนี่ฮะเดี๋ยวจะทำให้ตาเราเนี่ยปวดได้ครับแต่คุณผู้ชมเนี่ยปวดตาผมเนี่ยปวดใจ ดูกองซากศพสิให้ตายเถอะโอ้แล้วปลิวว่อนเลยครับคุณผู้ชมครับ เอาล่ะเราเนี่ยท้อไม่ได้ครับเราต้องเดินหน้าลุยต่อเอ้ยพวก archer พวกแกเนี่ย หัดเร่งฝีเท้าขึ้นไปด้านหน้าสิเฮ้ย ไปยิงช่วยเจ้าพวกกองกำลังด้านหน้าหน่อยได้ไหมโอ้โหแล้วโดน รถถังเชอร์แมนยิงมาโอ้โหคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเกมนี้เนี่ยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเหลือคาตาเพาแค่คันเดียวให้ตายเถอะ เอาละคุณผู้ชมครับแล้วเราเนี่ยมาดูกันต่อถึงด้านหลังครับคุณผู้ชมครับ ด้านหลังเป็นไงเฮ้ยคุณผู้ชมครับด้านหลังเนี่ย ในที่สุดทหารยุคกลางเราก็บุกถึงรถถังเชอร์แมนเป็นที่เรียบร้อยครับแล้วตอนนี้เนี่ยลุมล้อมเอ้ยเอา เมื่อกี้ยังล้อมอยู่เลย <laughs> ลุมล้อมมันเข้าไปแล้ว แน่นอนครับระหว่าง ดาบเอยหอกเอยมันจะไปฟันอะไรเหล็กในรถถังเข้าเฮ้ยโอ้โหดีนะไม่เอาเรือดำน้ำมาด้วยให้ตายโอ้โห ดูครับคุณผู้ชมครับทหารยุคกลางเนี่ยถึงแม้ว่าจะบุกมาถึงรถถังเชอร์แมนได้เนี่ยแต่ไม่สามารถทำอะไรให้เป็นริ้วรอยได้เลยครับแล้วดูด้านหลังครับยังมีพวกทหารลูกซองเหลืออยู่อีกให้ตาย เอาละคุณผู้ชมครับเราเนี่ยมาลุ้นกันดูครับว่า กองกำลังสปาร์ตันของเราตรงนี้กับ Heavy Knight เนี่ยจะทำอะไรกับรถถังเชอร์แมนคันนี้ได้หรือไม่ คุณผู้ชมสังเกตครับมีพวกลูกธนูเนี่ยพุ่งเข้ามาในจำนวนหลายร้อยหลายพันลูกครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าผมต้องบอกตรงๆครับว่าทำอะไรรถถังไม่ได้เลยครับคุณผู้ชม นี่โหแล้วดูลูกธนูครับเป็นไงฮะ ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆครับแล้วคุณผู้ชมลองจินตนาการครับถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นทหารยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้โห แต่ฆ่ากูเถอะ <laughs> ลูกธนูเนี่ยเยอะแยะมากมายโอ้โหเครื่องกระตุกเลยตายเหอะ ยังไงวะเนี่ยเอ้ยมันจะสู้เขาได้ไหมตรงกลางเนี่ยยังพอมีหวังครับนี่ฮะ เรียกได้ว่า ทหารในยุคกลางเนี่ยยังเหลืออีกเพียบครับผู้ชมครับแล้วกำลังถาโถมลายล้อมวิ่งเข้าใส่ นักอะไรล่ะเนี่ยปืนลูกซองนี่วิ่งเข้ามาแล้วเอาโล่ตบแบบนี้ครับสุดยอดมากๆครับ ทำลายรถถังไม่ได้กูฆ่าทหารก็ได้วะนี่ลูกซองใช่ไหมลูกซองก็ลูกซองสิเว้ยนี่ เราเนี่ยเน้นลุมครับไม่เน้นคุณภาพครับเน้นปริมาณครับ เอาละครับผู้ชมครับแต่ผมต้องบอกว่า ทหารยุคกลางเราตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่จะเห็นเป็นพวก Heavy Knight กับเหล่าสปาร์ตันครับซึ่งเป็นสัญญาณที่ไม่ดีครับเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าทหาร2กองนี้เนี่ยเป็นทหาร2กองสุดท้ายนั่นเองครับโอ้โหเรียกได้ว่าทหารกองแรกๆเนี่ยหายไปหมดแล้วครับ และ2กองสุดท้ายของพวกเขาเนี่ยจะสามารถพังรถถังเชอร์แมนที่มีโอ้โหเป็นอีก 10-20 คันแบบนี้เนี่ยได้หรือไม่โอ้โห เรียกได้ว่าค่อนข้างจะสิ้นหวังนะคุณผู้ชมครับแต่เราเนี่ยอย่าลืมครับว่ายังมีพล archer เนี่ยอีกเป็นหมื่นๆคนอยู่ด้านหลังครับที่รถถังเนี่ยยังยิงไปไม่ถึงครับนี่ เราต้องอย่าถอดใจง่ายๆคุณผู้ชมครับ โอ้โห นี่โอ้โหพยายาม เฮ้ยแต่ผมว่ารถถังเนี่ยเขาอาจจะแตกไปหลายคันเหมือนกันครับคุณผู้ชมครับ ผมเนี่ยใส่มามากถึง30คันครับแล้วตอนนี้เนี่ยน่าจะเหลือแค่20กว่าคันเท่านั้นเอง เอาล่ะเรายังมีความหวังครับอย่าเพิ่งท้อครับคุณผู้ชมฮะ แล้วก็สำหรับผู้ชมท่านไหนครับที่เชียร์ทหารสมัยใหม่เนี่ยผมต้องบอกว่าอย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะเฮ้ยนี่ต้องบอกว่าทหารยุคกลางเราเนี่ยยังมาอีกเพียบครับคุณผู้ชมครับแล้วตอนนี้เนี่ยพยายามลายล้อมรถถังโอ้ยไอ้คันนี้เนี่ยมันล้อมมันนานแล้วมันไม่พังสักทีโอ้โห เอายังไงดีคุณผู้ชมครับตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าทหารยุคกลางเราเนี่ยโอ้โหพยายามเข้าประชิดครับแต่ว่าโดนยิงเนี่ยหน้าหงายกลับไปเลยครับ เรียกได้ว่าคลิปนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งคลิปครับที่ผมเนี่ยเพิ่งจะเอาทหารในสมัยสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมาทำการต่อสู้ครับผู้ชมครับแต่ว่าเนี่ยฮะมันจะลายตานิดนึงครับเพราะว่าโอ้โหยิงออกมาทีเนี่ยมีแต่แสงไฟยิบยับยิบยับแบบนี้ฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับและที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนช่องเล็กๆของผมครับแล้วก็มีผู้ชมบางท่านครับขอมาว่าพี่ครับผมอยากดูทหารคนนู้นสู้กับคนนี้ครับโอเคครับผู้ชมครับผู้ชมท่านไหนเนี่ยขออะไรมาเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะรวบรวมคำขอครับแล้วก็จัดทำเป็นคลิปพิเศษครับในการที่จะเอามาเล่นให้ดูครับว่าใครเนี่ยต้องการ ให้เล่นแบบไหนครับเรียกได้ว่าขอกันเข้ามาเยอะๆครับเดี๋ยวผมเนี่ยจัดให้ทุกคนครับโอเคครับ และตอนนี้ครับเราเนี่ยมาดูสงคราม <laughs> โอ้โห ทำไมทหารยุคกลางของเราเนี่ยมันล่อยหลอแบบนี้ดูรถถังเชอร์แมนเริ่ม รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะเริ่มยิงไม่ถูกครับคุณผู้ชมครับเพราะว่า ทหารยุคกลางเราเริ่มจะหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับโอ้โห แล้วมาดูทางด้านฝั่งซ้ายครับแล้วรถถังคันนี้เนี่ย โดนลุมล้อมอีกเช่นเคยครับ พังไหมแกจะพังดีๆไหมเฮ้ย ขอแบบเห็นรถถังพังสักคันดู มันสายปืนครับ <laughs> แกไม่รู้จริงว่าแกจะยิงใครใช่ไหมแกยอมรับมาซะเลยดูครับโอ้โห โอ้โหแล้วดูทหารยุคกลางแล้วครับนี่ครับพยายามเอามีดดาบเนี่ยทำการฟันแล้วก็สปาร์ตันเอาหอกแทง แล้วมันจะไปเป็นอะไรได้ยังไงครับ <laughs> โอ้โห มันคงจะฟันแทงไม่เข้าครับรถถังคันนี้เนี่ย แล้วโอ้โหลองนึกดูสภาพจิตใจของนักรบยุคกลางครับฟันแทงก็ไม่เข้าแถมโดนปืนลูกซองเนี่ยยิงสวนอัดหน้ามาอีกครับ โอ้โหแล้วมันจะ เอาความหวังจากไหนในการต่อสู้กับรถถังแบบนี้คุณผู้ชมครับ โอ้โหเรียกได้ว่านักธนูด้านหลังเนี่ยรู้สึกว่าจะโดนรถถังเชอร์แมนเนี่ยยิงเข้าไปแล้วครับตอนนี้ครับเพราะว่า ทหารด้านหน้าเนี่ยเริ่มล่อยหลอแล้วก็หมดลงไปแล้วครับโอ้โหเราดูกองซากศพตรงกลางคุณผู้ชมครับ โอ้โหเรียกได้ว่าหลายแสนเผื่อจะเป็นล้านนายครับผู้ชมครับที่ทำการเสียสละชีวิตตรงนี้ครับ โห แล้วด้านหลังของทหารของสงครามโลกเนี่ยยังมีทหารปืนลูกซองเนี่ยอยู่ด้านหลังอีกเพียบครับ นี่ฮะ ทหารยุคกลางเนี่ยพยายามวิ่งเข้ามาครับเป้าหมายของเขาเนี่ยคือรถถังเชอร์แมนที่อยู่ด้านหน้าครับแต่ว่า ต้องยอมรับเขาว่าเขาเนี่ย ฟันแทงไม่เข้าครับ นี่ฮะแล้วโอ้โหรู้สึกว่าจะหมดแล้วครับคุณผู้ชมครับนี่ คือทหารล็อตสุดท้ายครับคุณผู้ชมครับ นี่คือล็อตสุดท้ายจริงๆครับเพราะว่าด้านหลังนี่เหลือแต่ archer แล้วครับ นี่ฮะนี่คือ Heavy Knight กับทหารสปาร์ตันล็อตสุดท้ายจริงๆครับ ดูครับแล้วด้านหลังเนี่ยไม่เหลือใครแล้วครับโอ้โหเราดูกองซากศพครับ โอ้โห เป็นภูเขาเลากาครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะนี่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นความพ่ายแพ้ยับเยินของ ทหารในยุคกลางครับแต่ตัวผมเนี่ย ผมคิดว่าอาจจะไม่เรียกว่าพ่ายแพ้ก็ได้ครับเพราะว่า คือที่ทหารสงครามโลกมันชนะเนี่ยเพราะว่ามันได้รถถังเฉยๆหรอกเฮ้ย แล้วใครมันจะไปฟันแทงเข้าล่ะใช่ไหมฮะถ้าเกิดว่าไม่มีรถถังเนี่ยเรียกได้ว่าคงจะชนะไปนานแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะ โอ้โห ถ้าตอนนี้เนี่ยผมมองด้วยตาเนี่ยอาจจะเหลือแค่ไม่กี่หมื่นนายแล้วครับคุณผู้ชมครับ นี่ฮะถึงแม้เขาจะวิ่งมาประชิดได้ครับอีกสักพักเนี่ยเขาก็จะโดนรถถังเชอร์แมนเนี่ยเป่าตายอยู่ดีครับ แต่ก็ดีนะครับคุณผู้ชมครับที่เกมเนี่ยเขาสามารถที่จะจำลองเหตุการณ์ให้เราได้เห็นได้ครับคุณผู้ชมลองนึกถึงสภาพแวดล้อมความเป็นจริงครับถ้าเกิดเราเอาทหารถือปืนเนี่ยมาสู้กับทหารถือดาบถือหอกเนี่ย ทำให้เรารู้ครับว่าทหารในยุคกลางเนี่ยเขาอาจจะต้องเสียชีวิตเป็นล้านล้านคนครับ เพื่อที่จะมาต่อสู้กับทหารถือปืนเพียงหลักหมื่นหลักแสนคนเท่านั้นเองครับ โอ้โห เรียกได้ว่าโลกของเราเนี่ยพัฒนาไปไกลครับคุณผู้ชมฮะ เอาละครับคุณผู้ชมครับและตอนนี้เนี่ยผมตัดภาพมาที่ส่วนท้ายของคลิปแล้วครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการสั่งให้ทหารของอเมริกันเนี่ย ไม่อยู่เฉยครับได้ทำการเดินหน้าแล้วหาเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายครับนี่ครับ ทำการเดินหน้าหาผู้รอดชีวิตของทหารยุคกลางนั่นเองครับ เพราะดูท่าแล้วเนี่ยทหารยุคกลางเนี่ยคงไม่สามารถที่จะต่อกรกับเหล่ารถถังเชอร์แมนได้อย่างแน่นอน เอาล่ะนี่ฮะโอ้โห ต่อให้ยืนอยู่เป็นกลุ่มแบบไหนเนี่ยก็โดนรถถังเชอร์แมนเนี่ยยิงสวนกลับมาหน้าหงายได้ง่ายๆครับคุณผู้ชมฮะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะง้างมือยิงธนูไปอีกสักกี่พันกี่หมื่นดอกแล้วก็ไม่ สะทกสะท้านกับเกราะหนาๆของรถถังเชอร์แมนได้อย่างแน่นอนนะ เนี่ยครับเราลองข้ามไปดูฝั่งนู้นครับตอนนี้เนี่ยผมให้ นี่ครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะเห็นทหารพวกทหาร archer ไหมครับที่ยืนอยู่ตรงกลางครับแล้วตอนนี้ทหารอเมริกันครับ เดินหน้าไล่ยิงครับโอ้โหช่างเป็นภาพที่โหดร้ายจริงๆครับคุณผู้ชมครับ ทหารนักธนูเนี่ยจะไปสู้อะไรกับทหารที่ถือปืน shotgun ครับคุณผู้ชมแล้วนี่ครับรถถังเนี่ยเดินหน้าตะลุยซากศพนี่ฮะเข้ามาถึง ด้านขวามือตรงแอ่งน้ำตรงนี้ครับแล้วทหารเนี่ยเดินหน้ายิงครับ ค้นพบผู้รอดชีวิตคนไหนเนี่ยยิงตายเรียบครับ ต้องเรียกได้ว่าคลิปนี้ครับโอ้โหจบแบบสะเทือนใจมากๆครับคุณผู้ชมครับดูฮะโอ้โห แล้วนี่ก็คือกองซากศพที่เหลือของทหารยุคกลางครับเรียกได้ว่าจบคลิปไปแบบหดหู่ใจครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอยอดไลค์เพียง 25 ไลค์ก็เพียงพอครับในการที่จะเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยทำคลิปแบบนี้ต่อไปครับ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ